ครูเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยค่ะไม่อยากเป็นหวัดหรอกเนาะยิ่งถ้าเกิดกับลูกหลานของเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาทรมานจังเลยอยากให้มันหายเร็วๆนะคะในวันนี้ครูจะมี3วิธีนะคะที่ครูใช้กับลูกครูแล้วมันได้ผลดีมากๆนะคะซึ่งวิธีแรกนั่นก็คือเวลาที่เราเปิดแอร์ในห้องนอนครูจะเปิดแอร์ที่ไม่เย็นมากนะคะแล้วก็ตัวพัดลมแอร์เนี่ยเปิดเป็นสวิงนะคะคือให้เปิด fix แล้วก็ให้ความเย็นของแอร์เนี่ยเข้ามาในห้องนั้นเองนั่นก็คือว่าไม่ให้ตัวแอร์หรือพัดลมแอร์โดนศีรษะหรือโดนหัวลูกของเราหรือโดนหัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูก่อนนะคะว่าอุณหภูมินะคะที่เย็นพอดีหรือไม่เย็นจนเกินไปสำหรับลูกเรายังไงที่เขาจะนอนสบายนะคะเพราะว่าเราก็รู้ว่าอากาศเย็นเกินไปมันก็เหมือนหน้าหนาวนะคะที่พอเราไปเจออากาศเย็นๆมันก็ทำให้เราเป็นหวัดได้ง่ายนะคะลูกของครูก็จะเปิดแอร์ที่ไม่อุณหภูมิต่ำครูจะใช้แอร์ที่ประมาณ 26-27 องศาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเปิดแอร์ที่เป็นแอร์ fix นะคะก็คือไม่เปิดสวิงให้ตัวแอร์พัดลมแอร์เนี่ยมันโดนศีรษะลูกครูแล้วเขาจะเป็นหวัดทันทีเลยวิธีที่2ที่ครูใช้นะคะกับลูกครูเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือว่าในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอาการเป็นหวัดได้อาจจะอากาศเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอลูกครูเริ่มมีน้ำมูกนะคะหรือเริ่มหายใจไม่ออกตอนกลางคืนเนี่ยหรือในช่วงกลางวันก็ตามเนี่ยค่ะครูจะไป ซื้อยาที่มีร้านขายยาโดยเภสัชกรเนี่ยค่ะที่เป็นยาหยดน้ำนะคะหรือเป็นสเปรย์ที่ไปหยอดในรูจมูกนะคะหรือหยอดในโพรงจมูกแล้วทำให้ตัวน้ำมูกเนี่ยแห้งนะคะครูก็จะไปซื้อยานี้สต็อกไว้เก็บไว้นะคะเพื่อเวลาที่เขาเป็นหวัดเนี่ยครูก็จะเอาไว้หยอดจมูกเลยหรือพ่นที่จมูกเลยนะคะพอน้ำมูกแห้งเขาก็สามารถที่จะนอนตอนกลางคืนได้โดยหายใจโล่งนะคะเขาก็จะไม่อึดอัดแล้วก็เมื่อน้ำมูกเนี่ยถ้ามันมีเยอะนะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนช่วงอากาศเย็นเนี่ยมันจะทำให้ตัวน้ำมูกถ้าเป็นเยอะๆและมากๆเนี่ยมันจะลงไปหลอดลมลงไปคอลงไปปอดได้มันจะทำให้กลายเป็นโรคที่มีอาการเป็นมากขึ้นได้ก็คือพวกหลอดลมอักเสบนะคะพวกปอดบวมนะคะยิ่งถ้าเป็นมากเด็กก็จะมีภาวะไข้ติดเชื้อแล้วก็นอนโรงพยาบาลอาการมันก็จะเป็นมากขึ้นทีนี้วิธีสุดท้ายนะคะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือว่าออกกำลังกายนะคะแล้วก็ให้ลูกๆเรานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นในตัวเราก็ตามเนี่ยให้ออกกำลังกายค่ะเหมือนที่เรารู้ประโยชน์ของการออกกำลังกายเยอะหนึ่งในนั้นของการออกกำลังกายที่เป็นประโยชน์ก็คือสร้างภูมิต้านทานหรือสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันมีมากขึ้นเพราะว่าพอเราออกกำลังกายภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเพิ่มสูงขึ้นมันก็เป็นการป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจหนึ่งในนั้นคือโรคหวัดนะคะมันไม่ทำให้เราเนี่ยเป็นได้ง่ายติดเชื้อได้ง่ายนะคะอย่างเช่นลูกครูไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนเล็กนี่ก็ตามนะคะพอตอนเย็นเนี่ยคนโตเนี่ยพอกลับมาจากโรงเรียนนะคะเขาก็จะไปเล่นออกกำลังกายนะคะอยู่ ในละแวกบ้านนั่นแหละนะคะเล่นกับเพื่อนๆเขานะคะหรือไม่ว่าจะเป็นคนเล็กเนี่ยเขาก็จะเป็นวัยซนของเขาอยู่แล้วนะคะว่างๆเขาก็จะออกกำลังกายเตะฟุตบอลเล่น <coughs> กับคุณแม่คุณพ่ออะไรเข้าไปนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะแนะนำในวันนี้นะคะซึ่งครูใช้กับลูกๆครูแล้วได้ผลนะคะครูก็อยากแชร์นะคะสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมแชร์คลิปดีๆเหล่านี้ให้กับลูกของเราให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะเขาก็จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงไม่เป็นหวัดหรือถ้าเป็นก็หายได้โดยเร็วโดยไม่กลายเป็นโรคที่มันรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลอดลมอักเสบหรือปอดบวมก็ตามสำหรับวันนี้ครูหวังว่าคลิปดีๆในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่าลืมแชร์ออกไปนะคะสำหรับวันนี้ครูนนนี่สวัสดีค่ะ